สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กดดิ กดเข้าร่วมดิ เอาอะไรดี
กับชื่อสั้น
แมนชั่น
<laughs> โรงเรียน
เซลซันอะไรล่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนเหรอ ได้ โรงเรียนก็ได้ เอ้า
ไม่เอา
สองคนเองอะ
แล้วเมื่อกี้เพื่อนมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวเขาก็เข้ามา เดี๋ยวเขาก็ตามมา
โอ้
อุ้ย
ยว่าจะลง
ต้องเป็นผีเหรอเนี่ย ต้องเป็นคุณยายเหรอ
สวัสดี
คุณคือคุณยาย คุณคือยาย คุณจะตื่นขึ้นมาใน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
น่าดูดิ
กองทัพรีบไปแอบนะ
ตอนมันตีหนูได้ไหมหนูขอ
จ้า เมื่อกี้กองทัพก็ตีตั้มนะ
ขอโทษได้ไหม
ได้ หาซี่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอาวางกับดักก่อน อยู่ไหนว่า อุ๊ย เหมือนมีรอยมาอันนี้นะ เหมือนมีคนมาเปิดห้องนะ
น่าจะคือหนูเอง
ใช่เหรอ ใช่ไหมนะ
ใช้ขี้หมาไหมนะ
กองทั
<laughs> สวัสดีครับ
พ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
เปิดแอะเดี๋ยวเอะ
ในกองทัพอยู่ตรงไหนอะ
พี่บอกครับ ขอแค่ขอบมือ
ไม่บอกก็ไม่เป็นไรหาเองก็ได้
เอ้าคน
ใช่เหรอ
เมื่อกี้หนูเห็น
ไหนไปไหน อ๋อ นู้นไง แหมตัวเองอะไปแอบไปแอบเหอะ อุ้ยอยู่ตรงนู้นไหม
นี่
มีคนเกิดในนี้ปะ เอ้า ใครอะ
ตาตีเลย
ใครอะ <laughs> ใช่เหรอ
หนูเองหนูเอง จริง
ไม่ใช่จ้า
แล้วตาอย่าแอบดู ดีชัก
เอาขอโทษนะเตง
เอาวะ
ตุยเลยอะ
ตุยตาทำดูขอคืน
ตุยเย่ ตั้มก็ไม่ได้ดูนะครับ
พ่อหนูตัวขอหนูตั้มได้
กองทัพอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ ไหนดูหน้าตัวเองได้ไหม อุ๊ย แดงเลยอะ
แล้วไปตีเหรอ
ตาแดง
ตัวเองดูโทรศัพท์มากเกินไป
คุณยาย อุ๊ย
ดีเลย
ใครอะ ใครอะ
หนูเอง
ใช่เหรอ
ใช่หนูพูดจริง
ปิดก่อนได้ไหม
หนูบอกว่าหน
ไม่อยากตีเขาเลยอะ
ู ตาตั้มหนูเองหนูพูดจริง
แกล้งเขาได้ไหมอะ
ได้ เขาเขาไม่
แต่เองทำไมทำไมเขาไม่หนีล่ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า ทำไมเขาไม่หนีอะทับ
เขาเขาเขาเห็นตั้งใจดี
เอ้า ขอโทษนะ
ขอโทษนะตัวเอง
เอ้า ขอโทษนะ เอ้า double kill เลยเหรอ เอ็นดูจัง
น้ำยายย้อยเลย
เอ็นดูจังเลย ขอโทษได้ไหมล่ะ กองทัพอะอยู่ไหนอะ ตั้มยังไม่เห็นกองทัพเลยนะ
ถ้าหนูเฉลยไหม
กองทัพแล้วทำไมกองทัพไม่ไปหาของล่ะ
ระเบิดตั้ม
มัวแต่แอบอยู่นั่นแหละ
ระเบิดตั้มครบตีหนูไม่ยาหนูออกโผล่ออกมา
เอ้า มันก็คือเกมไหมล่ะ
กินก่อนมันกินก่อนปู
ทัพ
โอ้คนขาโทษด้วยนะพอดีผมไม่ผมคุณมึงเกี่ยว ก็จะแอบไปดู เถาแอบ
อยู่ไหนนะ
ตั้มจะหาให้มั่วเลย
อันนี้มันขึ้นได้ปะ
ขึ้นได้ขอนยายกันนี่
อ๋อต้องเปิดประตูก่อนเหรอ อุ้ย หัวติด อุ้ย ไหล่ติด อ๋อ ขึ้น โอ้ย เหมือนสไลด์ขึ้นเลยอะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ใครอะ
ป้าตั้มอย่าตีหนูอยู่ยอม
ใครอะ
ตั้มอย่าตีหนูได้ไหม
เอ้า หนูก็หนีสิ ใครนะ ใครนะ ไหนอะ ไปทางไหนอะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ทำไมยายมันเดินช้าจัง อันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้เปิดได้ไหม ห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ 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 ไม่มีใครเลย อุ้ย อะไรอยู่อะ คืออะไรอะ ไม่รู้เก็บไม่ได้ เก็บได้ปะ โอ้ย คุณยาย กองทัพ กองทัพอย่างเงียบดิ จ๊ะเอ๋ กองทัพ กองทัพอย่างเงียบ
ผมไม่อยากเล่นนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตั้มขี้โกน
ก็เล่นให้จบดี เก้านาทีแล้วเนี่ย
เพื่อนนะมัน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  มันไม่นำหน้า
อยู่ไหนนะ อันนี้ห้องน้ำเราเข้ายัง ฮัลโหล ฮัลโหล
ห้องน้ำอะไร
ฮัลโหล
ห้องน้ำอะไร
ฮัลโหล ไม่มี อุ๊ย ใครอ่ะ
หนู
จริงไหม
แล้วตั้งขี้โกงมันเนี่ยนะ
<laughs> ตุยเย่แล้วเหรอ ตุยเย่มารุโกะ
ตอนหนูบอกได้ไหม
ได้ได้ได้
หนูบอกนะ
ตุยเย่ อุ้ย นู่นไง
ไหน
นู่นไง เขาอยู่นู่นอ่ะ เอาตุยเย่อีกแล้ว
นี่อยู่ใน
ทำไมเขาตุยง่ายกันจังอะ
นี่
เขาอยู่ตรงไหนอะ
นี่ตั้ม
ไหน
เอา เอาเขาออกแล้ว
เอาเขาออกแล้วเหรอ
จบ จบ
ไม่มีใครเลยเหรอ
เอามีนี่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 
เดี๋ยวสิกองทัพไม่ต้องบอกตั้มดูเอง
นั่นหนูนั่นหนูจอยตั้มดูบอกตั้ม
ตั้ม ตั้มหาเอง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะขี้โกง ตั้มไม่อยากขี้โกง อ๋อ นี่ไง ตุยเย่
เย้
ชนะแล้วเหรอ
อย่า
คุณยายชนะเหรอ
ตั้มแพ้
ตั้มชนะเหอะ เอาบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
บา ย หนัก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 